สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสนพรจะมานึ่งข้าวเหนียวดำค่ะ หรือคนลาวเรียกข้าวก่ำนะคะ ข้าวก่ำเทคนิคของการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวนี่ข้าวสีสวยนะคะ ก็ปกติครูพรก็จะใช้สัดส่วนนะคะสองต่อหนึ่งคือข้าวขาวสองส่วน ข้าวข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วนนะคะ อันนี้เป็นข้าวแบบชาวบ้านนะคะ ไม่ได้ข้าวที่ซื้อตลาดนะคะเป็นข้าวจากชาวบ้านก็คือแบบเม็ดจะหักหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะ เอาเตรียมนึ่งค่ะ วิธีการทำนะคะคือเราก็จะ ซาวล้างซาวข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ ต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนให้อุ่นๆนะคะ ต้มน้ำร้อนเลยนะคะ ต้มน้ำร้อนพออุ่นๆ เราก็อุ่นมากหน่อยนะคะ เราก็เอามาเทใส่ในข้าวเลยค่ะ ก็ทิ้งไว้ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ จะเอาไปนึ่ง การทำแบบนี้จะทำให้ข้าวเขาสีดำตลอดเม็ดดีนะคะ อาจจะเป็นการเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนเนาะสำหรับพี่น้องคน ที่ กินข้าวเหนียวเป็นปกตินะนะคะ แต่คุณสมพรเนี่ยคือเป็นคนภาคกลางเนาะ แต่คนที่ชอบข้าวเหนียวมาก ชอบข้าวเหนียวมากมีโอกาสก็คือก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าที่บ้านก็คือจะไม่ได้นึ่งทุกวันเหมือนเหมือนเหมือน พี่น้อง ที่กินอยู่ทุกวันเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมเอาไปนึ่งค่ะ เวลาใส่เราก็จะค่อยๆใส่นะคะ เพื่อข้าวที่จะได้เขาไม่แน่นเกินนะคะ เวลา ไอความร้อนไอน้ำก็จะได้ขึ้นมาได้ดีกว่านะคะ ค่อยๆใส่ นะคะ ค่อยๆใส่โยงๆอะค่ะ อย่างหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาข้าวใส่ในหวดนะคะ ใส่ในหวดแบบนี้นะ หวดไม้ไผ่เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาน้ำนะคะ พรมน้ำมาหวดพรมน้ำก่อนนะ ให้นะให้หวดเปียกก่อนนะคะ หรือเราจะนึ่งโดยใช้ผ้าขาวบางอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ ผ้าขาวบาง ถ้าใส่ในนึ่งในลังถึงอะไรพวกนี้ในซึ้งอะนะคะ เราก็ให้ผ้าขาวบางชุบน้ำให้เปียกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาข้าววางนะคะ นึ่งในหวดแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาก่อน หาฝาหม้อมาปิดนะคะ ให้พอดี ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ คุณพรก็จะมา พรมน้ำนะคะ พรมน้ำที่ข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่เขาจะได้นิ่มๆนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยค่ะ น้ำเปล่านะคะ พรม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 นะคะ พรมแล้วเดี๋ยวก็กลับนะคะ
เดี๋ยวเอาใช้ทัพพีไม้
อาจจะกลับข้าวได้ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้วิธีนี้เลยค่ะ ปกติจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือ ร้อนมาก เอาตรงข้าวตรงข้างก้นนะคะ ขึ้นมานะคะ ร้อนจริงๆ อันนี้คือ เอาข้าวข้างก้นขึ้นมานะคะ มีเม็ดสีขาวนี่คือข้าวที่มันติดอยู่ ตั้งแต่นึ่งข้าวก่อนนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาไปตั้งไฟ แล้วเติมน้ำด้านบนอีกรอบหนึ่งค่ะ พรมน้ำด้านบนอีกรอบหนึ่งจะทำให้ข้าวนิ่มขึ้นค่ะ นึ่งต่อไปอีกสิบนาทีข้าวเหนียวก็จะสุกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาตักใส่ในกระติบข้าวกันเลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะจำได้ว่าเวลาที่นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยแม่เขาจะเอาไปใส่ในเอาตักออกมาแล้วก็เอาใส่ในกระด้งก่อนค่ะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะหักคอเนาะ หักคอ หักคอข้าวเหนียวให้นิ่มนะคะ เดี๋ยวจะเอา ควันควันเอ้ยความร้อนให้ออกสักหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวใส่กระติบเลยค่ะ ใส่กระติบข้าว หักคอในนี้แล้วกันค่ะ โอ้ยร้อนมาก นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ใครที่ที่บ้านเวลานึ่งเสร็จแล้วเอามาใส่กระติบทำยังไงมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ คนแบบมืออาชีพอะค่ะ ที่กินข้าวเหนียวกันประจำเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วค่ะการนึ่งข้าวเหนียวดำนะคะครูธนพรก็ จะกินกับแจ่วบองปลาทูทอดปลาดุกย่างแล้วก็ปลาวงทอดแล้วก็ ไข่ทอดค่ะ หวังว่าคงจะชอบนะคะฝากกดติดตามให้หน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ Thank you for watching and subscribe. See you next video. Bye.